มาฮอดบ้านโดยปลอดภัย
อาหารกูเนี่ยนั่น
นะครับ
โอ้ย
มาจากส่องตาอู โอ้ย ลืมเผิ้ง ลืมเผิ้ง
นั่นกับข้าวตัวนั้น กับข้าวมันได้
โอ้ย พุ้น แนวกินมาสิจะอืดพุ้น มาแต่บุณฑริกพุ้นเด้อนั่น
โอ้ น้องมึงแน่เจ้ากัน
พุ้น เผิ้ง เอา เปิดเบิ่งล่ะ
โทรศัพท์อยู่เถียง เดี๋ยวมัน
อ้าว เปิด
โอ้ย แก้วเบิ่ง ตัวละลุงสอนหน่อยๆ แฮะ
โอ้ย กูว่าแล้ว กูว่าตัว
เดี๋ยวอยู่ตลาดวันนั้นยังไงเนาะ
โอ้ย
โอ้ย เฮาซื้อตัวอันในน้ำผึ้งมาพร้อมนั่น ฮังอันใหญ่ๆ นั่น ยังสิขาย 100 นั่น
โอ้ย
ได้ทั้งน้ำมันพร้อม โอ้ย
บ่มึงพุ้น 100 พุ้นมันซื้อมา
เออ เขาขายอยู่แล้วนั่นล่ะ
นั่น
นั่นล่ะ ของมัน
เฮ็ดดี เฮ็ดดี จ้างบักสัง ของมันหายาก มันอืด ดีมันมีน้อย
100 บาทนี่นะ
นี่พ่อใหญ่เขาซื้อมาฝากเจ้านี่
เออ นั่นเจ้านั่นนี่เห็ดละโงกนั่น
350
แข้วบ่ดี
ซื้อมาเฮ็ดหยัง
เห็ดละโงก
โอ้ย ให้กินเนาะ ปีละเทื่อ
โอ้ย เว้ย เกือบ 400 พุ้น
นี่
เอากดเงินพันหน้าเสร็จเรียบร้อยนั่นน่ะ
ก็เห็ดเผาะ 200 เห็ดละโงก 350
มันก็เบิด 1,000 ล่ะ
เบิดนั่นล่ะเนาะ
บักเจียมใหญ่บักแง้วอีก
เห็ดเผาะ 300
โอ้ย บักอ้วนน้ำลายแตก มันแนมเห็นก๋วยเตี๋ยวมันห่อน้อยแท้นอนว่ะ
แม่น ข่อยสิเว้าพอดีน้อยแฮะเอา
ข่อยว่าสิเว้าแต่ด้นเนาะ
นี่ยังอ้วนนั่น ยกขึ้นเบิ่งกัน มีหมากหยังแหน่
มี
นำเสนอเบิ่งเอา
มีหมากหยังนะ
หมากไฟ
มีหมากไฟนะครับ
เออ นำเสนอ
ครับ แล้วก็มี
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่น้อยนะครับผม
ลิ้นจี่สาร ลิ้นจี่น้อย หมากแง้ว
ผมสิซิมเบิ่ง
เออ เบิ่งดอกกระเจียว เบิ่งดอกกระเจียวได้หลายแท้เด้ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเว้ย
นะครับ ดอกกระเจียว
จักมัดนั่น ห้ามัด 20 บาท สี่มัด 20 บาท ไผสิบ่เอาเว้ย
ตกมัดละ 5 บาท
โอ้ บักใหญ่หนึ่งดอกกระเจียว
บักแง้ว
กองละ 20 บาท 20 บาท เอาเตี๋ยวผู้ละเตี๋ยวละเตี๋ยวเด้อบาดนี้ แนวกินบ่มีบาดนี้
มันคือหวานปะ
แนวหวาน
ไหนล่ะบักเสามันพวงอยู่ไสล่ะ
มันบ่มา
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
บ่ได้กินบ่ได้ เอาออก เอาไปไว้หม่องใหม่
มาแล้วบ่อยู่
เอาลงใต้ซะ ปลาหมึกแห้งอะ ไป
หื้อ มาเบิดแล้วบ่กองข้าว
เฮ้ย รถน้ำมาจานเขาไม่อ้วน
เฮ้ย
เอากองข้าวมาแน่ไว้มันอบแดด
นี่เด็กของเขา อ้าว มีเหลืองบักอ้วน
อ้าว
กระบองเอาออกแล้วบ่ฮัม
อ๋อ กระบอง เออ นี่กระบอง
มันเด็กกระบองตัวนั้น
กระบองก็แล้วใกล้บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ มึงว่าถือบ่ได้อยู่บ่น้ำบ้าอยู่ใช่